ปังปัง ทำอะไรอ่ะ นอนมีความสุขเลยนะ หนูนอนรอใครอ่ะลูก สวัสดีค่ะ ดูปังน้อยทำอะไรนะ นอนคิดถึงหนุ่มที่ไหนลูก ปัง ปังเอ้ย นั่นแหละกระดิกหางใหญ่เลย กินหนมหรือยัง หนูกินนมหรือยังลูก ปังปัง ยิ้มสวยๆหน่อยลูก ไหนยิ้มสิ ปังเอ้ย โอ้วันนี้มาเที่ยวหาปังนะครับ ดูปังน้อยสิยังงงๆอยู่ เสียงไอ้โต้ง ไอ้โต้งมันเรียกหนูลงไปเล่นแล้วลูก โอ้ยบิดขี้เกียจซะเลย มาดูความน่ารักของปังน้อยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย พี่ๆแม่ๆอย่าลืมหนูนะคะ ปังเอ้ย สวัสดีก่อนลูก บ๊ายบาย ไหนกระดิกหางสวยๆก่อน ไปแล้วนะ น่ะ อันน่ะ